สวัสดีครับผมช่างแขกจัดให้นะฮะวันนี้ผมจะมา ทำตามคำขอของ FC นะฮะ มีต้องเรียงคิวนะครับผมนะ คนที่คอมเมนต์คนแรกก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้ครับนะเขาให้ทำเพิ่มจุดนะครับผมเขาอยากเพิ่มจุดเนาะเพิ่มจุดการใช้งานตรงไหนตรงไหนหรือเอาไปเปิดเสียบ ปลั๊กนู่นปลั๊กนี่ได้หมดนะฮะนี่ครับขั้นตอนง่ายๆครับผมนะมาดูกันนะครับผมนะครับ อันดับแรกนะฮะเราต้องมีแบบนี้ฮะ เป็นปลั๊กนะฮะปลั๊กธรรมดาไม่ใช่กาวคู่นะปลั๊กธรรมดาครับผมนะถ้ากาวคู่ก็จะง่ายกว่านี้ครับผมนะแต่ผมแนะนำให้เป็นแบบนี้กว่าเนาะคนเขาได้ทำได้นะครับถ้าเป็นกาวคู่แค่เสียบแค่2เส้นก็ทำได้เลยนะครับผมนะ แบบนี้กว่ามันมีพ่วงกันด้วยเชื่อมต่อกันจะได้รู้นะครับนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันครับ ก่อนที่ไปดูคลิปนะลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่างแขกหน่อยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับอันดับแรกนะครับเราต้องไปตัดแบบนี้มาก่อน เส้นสีน้ำตาลนะฮะตัดประมาณนี้แล้วเรามาวัดดูนะครับนี่วัดดูเขาได้ นี่ครับ เป็นสีน้ำตาลเนี่ยเพื่อจะเอาไปเชื่อมนะฮะอันนี้เป็นลายนะครับผมนี่เป็นลาย สีน้ำตาลนี่เป็นลายนะครับผมนะครับเพื่อจะเชื่อมนะครับนี่แล้วก็ตัดมาสัก2อันฮะมี3อันก็ตัด2อันนะครับนี่ มี3ช่องนะครับเราจะตัดแค่2อันนะครับผมนะ ก็ให้มันเท่ากันนะครับผมนะ แล้วมาเสียบอันนี้ฮะ นี่เสียบอย่างนี้ครับผมนี่เสียบแบบนี้ ครับอันแรกเนาะ ที่บางคนก็ถามว่าทำไมช่างแขกไม่เสียบรูแรกนะครับมันเสียบรูแรกเสียบยากครับ เนี่ยมันงอยากเพราะว่าเราจะกดยากครับนะ ผมให้แนะนำให้เสียบรูนี้ก็ได้นะเพราะว่ามันเชื่อมต่อกันได้หมดนะ ไม่เป็นไรนะผมนะ นี่ก็งอให้ดูดีๆครับจับ สวยๆครับนะ นี่ครับโค้งอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับผม เสร็จแล้วนะครับอย่าเพิ่งล็อกนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้ก็เหมือนกันครับโค้งเหมือนกัน นี่ครับ เสร็จแล้วตัวนี้ก็มาเชื่อมต่อจากตัวนี้ฮะดูตัวนี้เนาะนี่ดูตัวนี้ ดูตัวนี้ต่อนี่ครับเชื่อม ยากครับ เสร็จแล้วเนาะ นี่เสร็จแล้วครับในการเชื่อมของลายนะครับเนี่ยเชื่อมของลายเนาะเป็นปลั๊กเนาะ นี่เต้ารับนะครับผมนะ ในการเพิ่มจุดเต้ารับนะครับผมนะ แล้วก็เราก็จะหมุนเลยครับตัวแรกอย่าเพิ่งหมุนนะครับ เรามาขันเลย นี่ครับ ให้เห็นนะฮะให้เห็นกันทั่วๆไป จะได้ทำได้กันนะครับผมนะหมุนแน่นๆนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้ก็ต้องหมุน นี่ครับด้านนี้เอาไว้ก่อนนะครับเอาไว้เชื่อมต่อที่เมนนะฮะที่ปลั๊กที่เต้ารับอื่นที่เราจะดึงมาใส่นะครับนี่ ตัวนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็มาสีฟ้านี่เป็น neutral นะครับ เราก็งอเหมือนกันครับผม งอเท่ากัน นี่ครับ นี่ครับแล้วก็เชื่อมต่อเหมือนกันครับผม
มีน้ำตาลมีขาวมีใส
นี่ครับผม
มีเทา
เสร็จนี้เราก็ตัวนี้เราก็ล็อกได้สี neutral นะครับผมนะ
มีดำ มีเทา
นี่ครับด้านนี้เราก็ล็อกครับ นี่ดึงดูด้วย ด้านนี้ไม่ต้องล็อกนะฮะเดี๋ยวเพิ่งล็อกเพราะว่าเราต้องเชื่อมต่อเข้าสายเมนนะ นี่เรียบร้อยแล้วครับผมนะในการ เดี๋ยวผมจะไล่ดูอีกครั้งนะฮะ นี่ครับเราเชื่อมต่อนะครับตัวนี้เราเชื่อมต่อจาก เต้ารับตัวที่1แล้วมาเต้ารับตัวที่2เนาะเราก็เชื่อมต่อจากเต้ารับตัวที่2มาตัวเต้ารับตัวที่3นะครับนี่ อันนี้ก็เหมือนการลายเหมือนกัน1มาเข้า2แล้ว2เข้า3นะครับแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วตัวเหลืออีกรูหนึ่งเนี่ย เราก็ไปเชื่อมต่อเข้าที่เราจะดึงมานะฮะเราจะเพิ่มจุดนะ ผมจะเพิ่มจุดมานะครับเราดึงมาเอามาเข้านี้นะครับเนี่ยง่ายง่ายมาก ครับเสร็จแล้วเราก็ล็อกเลยครับนี่ มีการเพิ่มจุดเนาะ นี่ครับ ด้านนี้เหมือนกันครับผม นี่ก็ล็อกครับ นี่ครับเรียบร้อยเนาะ นี่ครับเรียบร้อยครับผม นี่เรียบร้อย ครับ เสร็จแล้วเราจะมาพลิกนะฮะ พลิกนะครับ เสร็จแล้วเราจะมาเช็คไฟดูนะครับผมนะเรามาเปิดให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยหรือว่าช่าง นะครับได้ดูเนาะ นี่ครับ ผมจะเสียบดู เสียบแล้วเช็คไฟดูนะครับ เบเกอร์เลยนะ ตัวนี้มีไฟนะครับด้านลายเนาะมีไฟนะอันนี้ neutral นะครับผมไม่มี เราไปเช็คดูที่นี่ฮะ ด้านบนต้องเป็นไฟนะครับผมนี่ด้านบนเป็นไฟเนาะ นี่เป็นลายนะครับนี่ ด้านนี้เป็นลายนี่ลาย อันนี้เป็น neutral นะครับนี่คือจบครับผมนะ นี่คือใช้ได้แล้วครับผมนะนี่เราพ่วงตาไอเพิ่มจุดต้อนรับนี่ง่ายๆครับผมนะนี่ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับผมนะ ครับผม เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็จบเลยใช้ได้ปกติเนาะครับ เดี๋ยวต่อไปผมก็จะทำเป็น สองเต้ารับนะฮะแล้วก็1สวิตช์นะฮะเดี๋ยวขอถอดอันนี้ออกก่อนนะทำทีละขั้นตอนเนาะ ครับผม เสร็จแล้วเราก็จะมาถอดตัวนี้เลย นี่ครับผม อันนี้สองเต้ารับกับหนึ่งสวิตช์นะฮะสองเต้ารับกับหนึ่งสวิตช์เนาะ เดี๋ยวเราจะมาต่อให้ดูนะครับต่อก็ต่อคล้ายๆกับเต้ารับเพิ่มจุดอันแรกเนาะ แต่มันจะเพิ่มสวิตช์มาตัวนี้นะครับนะแต่วงจรผมจะต่อให้ดูนะครับผมนะเริ่มจากตัวนี้เลย ครับ นี่ครับ ด้านตูดตัวนี้ผมจะใช้เอาลายเข้านะฮะด้านตูดของสวิตช์เนี่ยผมจะใช้ลายเข้านะ ผมนะ มาดูครับ ผมจะเชื่อมเลยครับ นี่ครับผมจะเชื่อมเขาก่อนเนาะ นี่ครับ เชื่อมตัว นี่อันนี้เป็นลายนะครับผมนะตัวนี้เป็นลาย เราตัดแบบนี้เลยตัด เหมือนกันกับเต้ารับนะฮะตัดเชื่อมต่อจากตัวหนึ่งมาตัวที่สองนะครับ แล้วก็ เชื่อมจากตัวที่สองมาตัวที่สามนะครับ นี่ ครับแล้วก็ล็อกไว้ก่อน ล็อกตัวกลางไว้ก่อนนะครับ นี่ล็อกตัวกลางกับตัวสุดท้ายไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูอีกครั้งนึงเนาะ ครับ เสร็จแล้วนะฮะ เสร็จแล้ว สีฟ้าเนี่ยเป็นนิวตันนะครับผมนะ เรามาเชื่อมต่อ เหมือนเดิมครับ เรามาเตรียมหลอดไฟเลยครับผมนะ หลอดไฟนี่ก็ นี่เห็นสวิตช์ไหมหัวสวิตช์นี่ครับ เราก็มาเสียบเข้าหัวสวิตช์ตัวนี้เลย อันแรก จบเลยเดี๋ยวผมจะไล่อีกครั้งเนาะ ใช้หลอดตัวนี้นะครับ เราจะมาเข้ารูตัวนี้ครับ นี่เข้ารูตัวนี้เข้ารูของนิวตันเนี่ย ครับ แต่ผมจะไล่อีกครั้งเนาะ นี่ลายนะครับผมลายอยู่ด้านนี้นะ ลายอยู่ด้านนี้นะครับผมลายเข้าก่อน แล้วก็ล็อกเลยครับผม ล็อกเลย ครับเสร็จแล้วนิวตันอยู่ด้านนี้นะครับ นี่ครับ นี่ล็อกเลยครับผม จะไล่สายข้าง นะครับ เป็นแบบนี้ครับผม นี่ตัวลายนะครับตัวลายมาเข้าเชื่อมเข้า ที่เต้ารับตัวที่หนึ่งเนาะ แล้วตัวเต้ารับที่หนึ่งเชื่อมมาเต้ารับตัวที่สองนะครับ แล้วเต้ารับตัวที่สองนะครับเชื่อมมาที่ตูดสวิตช์นะครับผมเนี่ยนี่ครับนี่คือลายนะครับ แล้วนิวตันนะครับนิวตันสีฟ้าเนี่ย เราจะมาเชื่อมเข้าตัวที่หนึ่งแล้วก็ตัวที่หนึ่งมาหาตัวที่สองนะครับผมนะ แล้วตัวที่สองไม่ต้องไปตัวที่สามนะครับไม่ได้นะครับผมพักไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะฮะเสร็จแล้วที่หลอด มันจะมีสายเอาสายใดสายหนึ่งนะครับมาเข้าที่ขั้วของนิวตันเนาะนี่ครับตรงนี้รูนี้นะครับผมนะครับเห็นไหม เสร็จแล้วนะฮะเหลืออีกเส้นหนึ่งนะฮะก็มาเข้าที่หัวสวิตช์นะครับผมนะนี่ ครับโอเคไหมผม โอเคไหมครับ เห็นชัดไหม ครับเดี๋ยวจะบัง นี่ครับมาทดลองเลยครับผมนะ เรามาเสียบไฟดูนะครับ นี่ครับ เอาเบเกอร์ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราเช็คไฟดูก่อน นี่ไฟมานะครับปกติ เราเช็คไฟดูด้านนี้นะฮะด้านนี้เนี่ย มีไหมมีไฟมาปกติไหมเราก็เปิดสวิตช์ครับผมนี่ครับ นี่ครับเปิดสวิตช์ก็ติดนะปกตินะผมนะ นี่คือการ เชื่อมต่อ สองเต้ารับกันหนึ่งสวิตช์นะฮะนี่ครับผมนะนี่ครับ ไม่ได้ยุ่งยากครับผมนะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวไป เป็นสวิตช์สองทางหรือสวิตช์บันไดเลยครับผมนะ ครับ คลิปนี้ก็โอเคครับผมนะจบแล้วครับผมนะปิดเบเกอร์ นี่ครับ สวิตช์สองทาง มาดูสวิตช์สองทางเนาะ สวิตช์สองทางมันก็ถ้าเป็นรุ่นของช้างเนี่ยมันจะ ใกล้เคียงกันเลยครับ ใกล้เคียงกับสวิตช์ นี่ใกล้เคียงกับสวิตช์ตัวนี้เลยสวิตช์ธรรมดาสวิตช์ทางเดียวนะครับผมแต่ว่าสวิตช์ทางเดียวมันจะมีลูกน้ำดำๆเนี่ยเป็นจุดๆดำๆเนี่ยเนาะ ด้านนี้ก็ใกล้เคียงกันถ้าคนไหนไม่รู้ก็ไม่รู้จริงเพราะว่าแต่ว่าด้านนี้ของสวิตช์สองทางมันจะอันนี้ไม่ได้เชื่อมต่อกันนะด้านนี้คนละขั้วกันนะครับผมนะนี่แต่นี้เชื่อมด้านนี้เชื่อมต่อกันด้านนี้นะครับผมนะ มันจะแตกต่างกันต้องดูดีนะครับผมนะบางทีคนไม่รู้ครับเอาไปใช้ไม่ได้นะผมนะ ระเบิดเลยนะครับ นะครับผม ครับเดี๋ยวไปดูนะครับสวิตช์สองทางเนาะ อันดับแรกเรามีสวิตช์สองทางนี้เราต้องมา ทำความเข้าใจกับตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ นี่เราต้องดูว่าด้านนี้มันมีเลข3กับเลข1นะครับนี่ ด้านนี้เป็นเลข3ด้านนี้เป็นเลข1นะครับนี่ ด้านนี้ เลข0นะครับผมนะ อันนี้เลข3กับเลข1นะครับเนี่ยด้านนี้เลข0เหมือนกันนะครับผมนะ เราจะมาเชื่อมต่อครับนี่เราจะวางแบบนี้แบบนี้นี่แนวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพลิกดู ครับผมนะ อันดับแรกนะครับ นี่ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่างแขกหน่อยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมนะนี่ครับผม ถ้านี่ครับผมจะเชื่อมให้ดูนะครับ ด้านนี้เป็นเลข3นะครับนี่ด้านนี้เป็นเลข3นะครับ เช็คเลข3นะผมนะ เลข3ด้านนี้นะครับล็อกเลยครับผม ล็อกเลยฮะ แต่จะไล่ดูอีกครั้งนะฮะเลข3พอเลข3ปุ๊บล็อกแน่นแล้ว เรามาดู ด้านนี้ฮะเลข3เลข3ต้องเข้าเลข1นะครับ ด้านนี้เข้าเลข1เข้าเลข1ด้านนี้ นี่ครับผม นี่ครับ เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวแล้วก็เลขหนึ่ง เลขหนึ่งด้านนี้มาเข้าเลขสามด้านนี้ครับจบเลยครับ เราคนละสีนี่จะจำได้นะครับผมนะ อันไหนเป็นเลขหนึ่งไหนเป็นเลขสาม อันนี้เป็นเลขหนึ่งแล้วมาเข้าเลขสามด้านนี้นะครับจบเลย เดี๋ยวจะไล่ให้ดูอีกครั้งนะ ความมั่นใจ บางคนต่อไปสามไปเข้าสามไม่ได้นะครับมันไม่ช็อตนะแต่มันไม่ติด มันไม่ติดตามที่ต้องการนะครับผมนะ นี่ครับผม นี่คือการเชื่อมต่อนะครับ นี่ครับเชื่อมต่อ นี่เรียบร้อยเนาะ นี่3เข้า1นะครับแล้วก็1เข้า3นะครับนี่สีนี้ อันนี้เลข3เข้า1ด้านนี้นะครับสีน้ำตาลแล้วก็เลข1เข้า3ด้านนี้สีฟ้าเนาะ เสร็จแล้วนะฮะนี่ เห็นสาย หลอดไหมนี่สายหลอดนะครับ นี่สายหลอดนี่สายของหลอดเส้นหนึ่งเนาะ สายหลอดเส้นหนึ่งแล้วก็มาพันเข้านิวตันเลยครับ นี่ครับเรามาพันเข้านิวตันเลย นี่เขาเรียกว่าสวิตช์บันไดนะครับหรือว่าสวิตช์สองทางอันเดียวกันครับผมนะ เราเปิด หรือปิดตรงไหนก็ได้ในสองสวิตช์นี้นะครับผมนะ ที่พันให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับผม เสร็จแล้วนะครับ ลายด้านนี้นะฮะเป็น L นะครับผมเป็นลายสีน้ำตาลนี่เป็นลายนะครับเป็นไฟ ครับแล้วก็มาเสียบเข้าด้าน ไหนก็ได้ครับสองด้านนี้ให้เลือกด้านใดด้านหนึ่งนะครับ เสียบด้านไหนก็ได้ครับไปจะสองด้าน นี่ครับผม เรียบร้อยด้านนี้เนาะ แล้วด้านนี้นะฮะด้านนี้ครับผม ด้านนี้มันเหลืออยู่อีกด้านนี้เหลือข้างหนึ่งเนาะ เราก็มาเสียบเข้าหลอดนะครับเอาหลอดตรงนี้เสียบเข้านะครับ เรียบร้อยนี่ครับ จบเลยครับผม ง่ายมากครับผม ช่างมือใหม่ก็ทำได้ครับ คุณจะเดินสายยาวขนาดไหนก็แล้วแต่นะคุณต้องเชื่อมต่อแบบนี้นะผมนะถ้าคุณลืมเชื่อมด้านใดด้านหนึ่งมันก็จะไม่ติดทั้งสองด้านนะครับนี่ครับผมเดี๋ยวผมจะไล่สายอีกครั้งนะฮะ นี่ครับ ด้านนี้เป็น L นะฮะเป็นลายเป็นไฟนะผมนะมาเข้านะครับเป็นเลขศูนย์อันนี้ถือเป็นเลขศูนย์นะครับด้านนี้เป็นเลขศูนย์นะครับ แล้วก็ เราจะเชื่อมจาก ด้านนี้ฮะด้านตูดตัวนี้นะ เลข3ไปเลข1นะฮะแล้วก็เลข1ไปเลข3นะฮะนี่สลับกันนะครับผมนะ เสร็จแล้วก็ สายขั้วจากของหลอดนะฮะ สายเส้นหนึ่งของหลอดมาพันเข้า neutral เนี่ยจบ แล้วก็อีกเส้นหนึ่ง มาเสียบเข้า อีกข้างหนึ่งของเลขศูนย์ของสวิตช์อีกด้านหนึ่งนะครับผมนะ นี่จบเลยครับ เปิดเบรกเกอร์นะครับลองเช็คไฟนะครับเรียบร้อยเนาะไฟมาปกตินะครับมาลายนะครับนี่ neutral นะครับผมนะ เสร็จแล้วผมจะมาเปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์นะครับผมนะนี่ครับ เสร็จแล้วผมจะ ขึ้นไปบนไดนะครับหรือไปตรงไหนก็แล้วแต่หลังบ้านเนาะผมจะมาปิด นี่ครับมาปิดอันนี้นะผมนะ หรือผมจะเปิดด้านนี้ก็ได้เปิดนะครับแล้วผมมาปิดด้านนี้ นี่ครับ เปิดด้านนี้นะครับแล้วมาปิดด้านนี้นะครับนี่คือสวิตช์สองทางเนาะหรือสวิตช์บันไดที่ชาวบ้านก็เรียกกันนะครับผมนะ นี่ครับเรียบร้อยครับผมนะ วงจรก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมนะครับ ยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่างแขกเนาะ ไปคลิปรวมนะผมนะดูกันยาวๆเลยครับสำหรับ ช่างคิดติดต่อเองนะครับผมนะ อยู่บ้านเฉยๆนะครับหรือว่าช่วงกักตัวก็ทำได้เลยครับผมนะก็ทำวันละ 2-3 อย่างก็ได้ครับแต่ ต้องตรวจสอบดีๆครับผมนะเช็คไฟอะไรเรียบร้อยเอาเบรกเกอร์ลงให้เรียบร้อยเนาะ ยังไงก็ขอให้ทำได้ครับผมนะ ช่างแขกให้กำลังใจครับยังไงก็ขอบคุณมากครับจะดูคลิปจบสวัสดีครับ